แกงอ่อมครับพี่น้อง ตำแตงครับพี่น้อง
ตำแตงครับพี่น้อง
เอามือคนๆ หน่อย ทำแรงหน่อย ทำแรงหน่อย โอเค นี่ชูรสเด้อค่ะเด้อ ใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้น้ำตาลเด้อค่ะเด้อ ใส่หลายหวานหลาย ใส่น้อยหวานน้อย อันนี้ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่หลายนัวหลาย ใส่หลายก็เค็ม <laughs> แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็เอาแตงลงค่ะ ตำครับ ตำ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาวอาน้าหลานสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็พ้อกับผมคือเก่านะครับ หนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าเดิม มีศีลมีพอสมควร มาเด้อกินข้าวแลงนำกันครับพี่น้อง แกงอ่อมหมูใส่ฟักทอง แล้วก็ต้นหอม แล้วก็มีตำแตงนะครับ นี่ครับ บ่แม่นแตงธรรมดาเลยครับ แตงไทย มื้อนี้กินกับข้าวสวยครับพี่น้อง ข้าวเหนียวบ่มี มา กินข้าว เว้าไปหลายมันลายพญาย คือพี่อ้ายห่มผ้าน้าสาว เว้าไปหลายมันลายผู้ยืดปืดผู้ใหม่ ความเว้าผัดแฮงหลาย เอาไหม เอาไหม แกงอ่อมครับพี่น้อง ตำแตงครับพี่น้อง แกงอ่อมครับพี่น้อง
ตำแตงครับพี่น้อง แกงอ่อมครับพี่น้อง
สุดยอด สำหรับมื้อนี้เอาส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ